อาจารย์บอก
ครับร้อยองค์ยังอยู่ในล็อตแรกนะครับ ชุดนี้
ค่ะ
เหลือเท่าใดอาจารย์
ผมโมโหเลย
ครับ
ผมบอกออกมาเมื่อนั้น <coughs> สามสิบองค์นะ
ครับ
ครับ
เป็นไทยไทยค่ะ
น่าจะเหมือนแล้ว ลูกน้อง
น่าจะหมดแล้วว่าสั่นอาจารย์
แม่นครับถ้าถ้าเหมือนก็คงเป็นล็อตสองครับแต่ว่านี่ล็อตแรกนี่ดีกว่าครับ
อืม ค่ะ
ได้ที่แรกนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุนะ
อาจารย์ขอกอดอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
คะ
อาจารย์
อ่านะมะสวัสดีมาสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีเด้อมีโชคอยู่เนาะ
สาธุ
ตรงนี้หลายก็เก่าเตาง่อยไปดูอยู่ครับ
สาธุค่ะ
ปูองค์ดำบูชาอะไรครับ
สาธุสาธุ
ครับ
มาจากเตางอย
ปู่องค์
หนึ่งห้าเก้าเก้าครับ
หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะท่านผู้ชม
ห้าเก้าเก้า
คือเรื่องของเรื่องที่เพิ่น
พันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ไม่ใช่เอ่อเพิ่นเพิ่นลองของเมื่อวานนี้เพิ่นไป
ขอบคุณครับ
เพิ่นไปเอ่อนครพนมมาแล้วไปเจอเอ่อพ่อองค์ดำเอ่อข้างในฐานของลานพญานาคค่ะแล้วทีนี้เพิ่นก็บอกว่าพ่อครับเพิ่นว่าอันเหยียบเลขหวยลาวให้ผมหน่อยแล้วสี่ตัวตรงเพิ่นน่ะเพิ่นก็ได้สี่ตัวตรง แต่ว่าด้วยความที่ว่า
แค่สี่ตัวเลย
สี่ตัวตรงค่ะ
ครับอืม
ด้วยด้วยความที่ว่าถูก <laughs> ขนลุกกับแกเลย
คนลุกเลย
และทีนี้ด้วยความที่ว่าแกมีเงินแค่ห้าบาท แกก็ใส่แค่ห้าบาทค่ะ แล้วก็ปะปลายก็มีแบบสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดี FC นะครับ ก็สวัสดี
แล้วแล้วก็มามาขอบคุณท่านแล้วก็มาบูชาท่านกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ
ทุกช่อง ก็วันนี้คนเยอะครับตอนนี้ผู้คนได้ อ่ารับแจกล็อตที่หนึ่งเป็นที่
ฝันถึงเหรอครับ
ไม่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะ
ก็
คนนี้เลย
สวัสดีทุกคนที่เข้ามา
พี่
มา
สัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
นี่เลยค่ะประสบเอ่อ
ค่ะ
ประสบการณ์ตรงๆเลยเมื่อวานไปไหนมาคะถึงได้มา
อาจารย์
อ
ทำแบบนี้
อาจารย์ภาพชัดครับวันนี้
๋อ คิดถึงพ่อ
ค่ะพี่
ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 26
ท่านดลจิตดลใจให้ไปที่ลาน
อ่าตุลา
ร้านไหนคะ
ศรีสัตนาคราชเนาะ
2566 ครับก็
ค่ะนครพนม
นครพนม
ของเราไลฟ์
ให้ไป
ค่ะ
สดทุกวันช่วงนี้
หาท่านที่นู่น
ศรีสัตนาคราช
ตำหนักเราไม่มีวันธรรมดา
ลานพญานาค
ใครที่อยากเจอ
ค่ะ
ที่นคร
อาจารย์นะครับ มาได้ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอ
อ่า อ่า
เดี๋ยวข้างในข้างในองค์ท่านนะคะ
นาโมจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่า เราตั้ง
จะเข้าไปก็จะเจอองค์ดำ
GPS ว่าตำหนักปู่ใหญ่พอน็อตนะครับ
ปู่องค์ดำเลยใช่ไหม
องค์ดำ
แล้วก็
คะเข้าไป
เลยค่ะ
อยากเจออาจารย์แนะนำ
ข้างใน
ก็ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอท่านที่นั่นค่ะก็มองอยู่นะคะ
ให้มาช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองเนาะ บ่ายสองบ่ายสองครึ่งอาจารย์จะลง นะครับ ก็จะสังเกต
มองข้างบน
ไม่ไม่ใช่ปู่
ว่าเวลาอาจารย์ลงลูกศิษย์ก็
อ้าวไม่ใช่พ่อเนี่ย
ไม่ใช่พ่อ
จะมารอ
พ่อองค์ดำ
ค่ะ
ประมาณร้อยสองร้อย
ไม่ใช่
และทีนี้ก็
ก็เลย
นะครับช่วงวันนี้ก็
ไปขออย่าง
โดนให้ก็ไปข้างในก็เลยเจอพ่อก็เลยไปขอไปยกบุญให้กับท่าน
คนเยอะเพราะว่า เต็มทุกพื้นที่ เต็มทุกพื้นที่ตั้งแต่
ค่ะ
เมื่อวาน
ทางเข้าก็เยอะกว่าเมื่อวาน
ที่ข้างล่าง
ได้ยินข่าวว่าโชคดีนะพี่เนาะ
ร้านกว่าเรา
ก็เลยขอบารมีกับพ่อว่าอ่าขอกอดพ่อแล้วก็ขอบารมีกับพ่อว่า
เมื่อวานนี้ไม่ได้เต็มทางเข้าแต่วันนี้เต็มตั้งแต่ทางเข้าก็ถือว่าเยอะ เยอะมากแล้วก็เราไม่มีเสาร์อาทิตย์อีกต่อไปปกติ
ถ้า
แขกจะเยอะแค่เสาร์อาทิตย์อาจารย์จะลงแค่เสาร์อาทิตย์แต่ช่วงนี้ไม่ได้ครับมีทุกวัน
ลูก ถูก วันนี้มีโชคลาภบารมีหวยลาววันนี้นะ
ค่ะ
ถ้าพ่อให้สี่ตัวตรงสามตัวตรงบนล่างนะ
อ่าใครมีโอกาสก็มากราบปู่นะครับ มาขอโชคขอลาภ
ค่ะ
ถึงน้อยก็ไม่เป็นไรก็จะมา
นะ เพื่อเป็น คนอยากให้อาจารย์ดูแล้วให้ก็มาดูนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่าย
ที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้เพื่อมาบูชาองค์ พ่อองค์ดำไป
ไปอยู่ด้วย
ที่จอดรถมีเรา
ไปอยู่ที่
ไปอยู่ที่บ้าน
มีรถรับส่งบริการฟรีเพราะว่าที่จอดเรา
บ้านด้วย ก็เลยมีโชคฟุกๆเมื่อคืน
ตอนนี้เราสำรองไว้สิบลาน
ได้สี่ตัวตรงห้าบาทไม่ได้ซื้อเยอะเพราะมีเงินน้อยไปทำบุญมาก็เหลือไม่เยอะก็เลยเอาไว้
แล้วก็ค่อนข้างที่จะไกล เราก็จะมีรถสองแถวรถกอล์ฟรถซาเล้งนะครับมีการรับส่งเด้อผู้ใดมาก่อนบ้านก็ขี่ซาเล้ง
ฮะ
ตัวเลขที่ได้โชคเมื่อวานนี้ได้มายังไง
เออเหมือนมีอะไรที่มาดนจิตดนใจเราว่า
ห้านาทีสุดท้าย
อ่ะ เพราะว่าไม่กี่นาทีเพราะเราสวดมนต์อยู่แล้วก็เลย เอาศูนย์สี่แปดศูนย์บอก เพราะว่าศูนย์แปดกับวันที่พ่อเสียอยู่แล้ว ก็เลยไหว้พ่อตั้งแต่เช้าก่อนไปนู่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ดังมันว่าหัน
เอาเว้าอีกเว้าอีกไผก็แม่ไผถูกก็
อุ้ย แม่คือดังคักดังแน่แท้
ถูกหลายเป็นไหนครับ
ปาดแม่ละอยากอายคนแม่
อยากอายเฮ็ดหยัง
เพราะว่าเห็นมียีเพ่นอยู่ในยูทูบ เจ้าคือดีแต่เจ้าได้ไปถ่ายรูปกับคนดังว่าซั่นว่าแม่
ค่ะ จะเพิ่น เพิ่นว่าจังไดแม่
แม่ไปตลาดนัดแม่เลยแล่นหนี้กับบ้านเลยแม่ว่าไปต่อเลย
โอ้บอก
ผู้ใดก็แล่นกอดนี่เด้อีแม่ผู้ละโชคดีว่าซั่นว่า
แม่ เนาะ
เราถ่ายรูปกับเจตังตัวนี้ว่าซั่นว่า
จ้า ว่าเขาเจ้ากับคุณจักทั้งอีแม่ทั้งเจตังบ้านนี่
แม่แม่โชคดีหลายเป็นไหนครับแม่
โหตัวแม่ดูเธอตลอดเด้
อืมจ้าแม่
ดูมาตั้งแต่วัดกุดแฮกุดเฮือทางไหนกุด
จ้า กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ
ไอ้นั่นเธอไปยักเทียบ่เดียวนี่ ไปหาอันไอ้หยังที่ขายผลไม้ปั้นน่ะ
ฮะ โอ้เดี๋ยวจังอันนั้นแม่บ่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปแล้ว
พี่
เอามาพี่ละมองมันสิถึกดิ
บอตะกี้เนี่ยแม่ก็หูเธอเธอตั้งแต่ไอ้อันอิหยังเอมมี่เอมเมอร์อิหยังเพิ่นน่ะนะ
จ้าโอ้ เว้าสู่ FC ฟังใหม่แหน่เพิ่นมาใหม่ว่าถึกเท่าใดเกาะงวดที่ผ่านมานั่น
เมื่อวังหันลูกได้เป็นล้าน
ได้เป็นล้าน
อ่า ลูกสาวผู้อยู่เมืองนอกเขาว่าถ้าได้เขางวันนี้สิ้นเดือนเขาสิบินมาเลย เขาสิบินมาหาปูเลย
ลูกอยู่เมืองนอก
แม่นอยู่ญี่ปุ่น
จะบินมาหาปู่เลยกับอาจารย์น็อตเลยบ่แม่
จ้า เขาสิมาบูชาเอาองค์ปู
ค่ะ
เขาบอกแล้วที่แรกว่าสิบูชาให้แม่ส่งไปบัดนี้แม่ว่าค่าส่งแพงเด้ลูก
ค่ะ แม่มัน มันลำบากเพราะว่ามันงอกงอกแงกๆเนาะเพราะว่าปลายปูนจ้ะ
อ่า มันบ่แม่นอันน้อยเด้อันใหญ่เขาอยากได้องค์ใหญ่เลยนะ
โอ้ค่ะแม่
จ้าก็เลยว่าสิมาอั่นบูชาเอง
ลูกสาวนี่เพิ่นเบิ่งอาจารย์ตลอดบ่คะแม่คะ
เบิ่งช่วงนี้ล่ะ ช่วงเพิ่นถืองวดว่างหันล่ะ แม่ส่งไปให้เขาเด้
จ้ะ
พ่อแม่เบิ่งของอาจารย์สามทุ่มพออาจารย์ปิดไลแม่ก็ส่งต่อเลยส่งเขาให้ลูกเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ก็ตื่นเช้าคือสมนั่นแกงซะเนาะแม่น่าได้ไปซื้อเอง
คือน้ำแจ้งแท้วะติ
แม่น นี่แม่ก็ตื่นขึ้นแม่ก็ลิ้วเลยแล้วฮอดร้านมับเลย
อยากไปซื้อนี่วะติ
อยากไปซื้อได้แล้วเลยสบายใจ
แจ้งปุ๊บ ไปปั๊บเลยบ่แจ้งปุ๊บเนี่ย
จ้า ลูกก็ลูกก็ซื้อแล้วเขาก็ฝันดีเด้เจตัง
ค่ะ ค่ะ
ฝันดีบ่แม่
แม่นมันฝันเห็นปูพญานาคลอยเต็มฟ้าอยู่
ค่ะ
ฝันนี่จะมีโชค
ค่ะ
มันสิมีโชคได้อีหลานสิมีโชค
เอาอีแม่ฝัน งวดนี้แม่นบ่
ลูกสาว
ลูกสาวงวดที่วังหันนะมัน
อ๋อ
พอมันได้รับเงินแล้วมันก็ฝันต่อเลย
อืม ค่ะ
ฝันว่าปูพญานาคลอยเต็มฟ้าอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าแม่ส่งมาให้หนูอีกเด้อก็เลยส่งไปให้ละ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าว่าว่าเมื่อวานนี่ว่าแม่ อันสิ้นเดือนนี้ถ้าหนูได้มีโชคกับปู่อีกหนูสิบินมาเลยว่าซั่นว่า
เพิ่นอยู่ประเทศใดแม่
สาธุอยู่ญี่ปุ่นจ้ะ
อ๋อ อยู่ญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่นถ้าได้โชคนะคะ จะกลับมาหาปู่แล้วก็บูชาปู่องค์ดำ
จ้ะ จ้ะ เขาจะเอาเสียเสียแม่บูชาส่งไปให้ได้ได้ได้แล้ว
จะ
ครับ
แต่ว่ามันตัวน้อยเขาสิมาหาเอาเอง
โอ้ เสือจะมาซื้ออีก ซื้อแล้วบูชา
จ้ะ
มา
แล้ว
ซื้อให้แล้วส่งไปแล้วใส่แล้ว
บูชาเองเนาะ
เอายำก็รู้ว่าที่แล้วถึงจักล้านก็แม่
ลูกสาวได้เป็นล้าน โอ้ลูกไผ่อะ
ได้เป็นล้านนะคะ
แต่ว่าลูกสาวมันบ่บอกเราไม่อยากมันได้ใจายให้แม่
โอ้โอ้จ้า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 อย่า
โอ้ เพิ่นอำไว้บ่ครับ ลูกสาวกับลูก
โอ้ยมาหลายเสียนี่แม่อยากอายเด้
ห้อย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 
ถือคนละส่วนนั้นบ่ครับแม่ ลูกสาวก็ถือต่างหากลูกสะใภ้ก็ถือต่างหาก
ตั้งหากจ้า แต่ว่าแม่ได้ร้อยเดียว
ค่ะ
ได้ร้อยเดียวค่ะ
แม่ได้ร้อยเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
พวกเราอีพ่อแล้วนั่งหัวเจ้าอย่าเบาดูไรถ้าอยากอายเจ
แสดงความดีใจ
นะ
ตังมัน
วายดอกแม่ก็ถึก เดี๋ยวถึกนี่ถึกย้อน
แมนมาแก้บนแล้วเนี่ยนี่มาแก้บนแล้ว
แม่ ถึกก็ถึกย้อนถึกย้อนปูนบ่
แมนจ้า
มาถวายปู่
นะคะ
ขันบ่ฮู้หมองนี้บ่ได้ดอก
องค์ดำ เอาผลไม้มา
ถ้าบ่จักอ่าอาจารย์น็อตนี่บ่ถึกเลยมา
บ่บ่แม่ แม่สวดอัน อันคำขอขมากรรมพร้อมกับเราตัว
โอ้อาจารย์
เราบอกยังไงแม่ก็เฮ็ดตามนั่นล่ะ
เฮ็ดตามที่อาจารย์บอก
จ้า
เอาบัดนี้งวดนี้สรุปว่าอาจารย์บอกว่าจังไดเนี่ย
เราว่าให้ได้เป็นล้านในงวดนี้
ฮะ
เราว่าให้แม่ได้เป็นล้านแล้วว่า
ให้แม่ได้เป็นล้าน
สาธุให้ได้เด้องวดนี้ว่าซั่นดอก
อาจารย์จื้อเจ้าได้บ่แม่
ฮะ
จื้อเจ้าได้บ่อาจารย์จำแม่ได้บ่
อยู่ได้เราจำได้อยู่
มาอีกแล้วคนมาที่บอก
เออไม่เอาของไปว่าอะไรเด้
บ่
ไปใส่แล้วล่ะ
อืม
อาจารย์ของที่บนไว้มามาถวายเราเด้อจ้า จ้า
เนาะขอคุณแม่
ค่ะ แม่งวดนี้แม่จำอาจารย์สั่งไว้ได้บ่ค่ะ
จำได้จ้า
ว่า
บ่บอก
นี่
มันดังโพด มันดัง แม่อยากอายคนไทบ้านบ่แม่นมีแต่แขกเมืองคนเด้แม่แม่พันว่าแม่เลยอยากอายแม่
บอกคนอยู่บ่ละแม่ตัวใดตัวใดบอกอยู่บ่ละ
อันนี้เราแม่เห็นตั้งหลายช่องเราเด้ครับ
แม่ก็เลยบอกว่า เขาก็ถามแม่อยู่ ถ้าอยากรู้ให้เบิ่งให้จบ เบิ่งเอาโลดเลขอยู่ในหันแล้วว่าซั่นดอกแม่บอกจั่งซี้เลย
ครับอืมครับครับ
แม่นบ่
ครับ
แม่ว่าอยากบอกเป็นตัวอย่างมันเคลื่อน
ครับ
บ่
แม่น
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็คือให้เอฟแมน
เธอเข้าใจแม่นบ่
เข้าใจแม่ เข้าใจแม่
คุณแม่บอกอีกที่ไหนครับ
จ้ะ
คุณแม่ถูกเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นอีหยังเนาะนี่
น้องมาใหม่ครับ น้องใหม่น้องใหม่ครับ
เต้น้องไม่เต้
จ้า
น้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวเลยนะครับฝากเลข
อ๋อ ได้จ้าแต่ว่าผู้ในใจผู้นี้ตั้งแต่ใดมาเลย
เอาในใจแม่ผู้ใดในใจ ในใจแม่ช่องใดแม่เบิ่งในใจ
เจ๊ตังคนสวยนะครับ
ฮะ
แม่เบิ่งในใจผู้ใด
สาวผู้ไทยนะครับ
ของของเธอขึ้นมาของแม่เหรอดิ
บุญธรรม โอ้
โอ้
บุญบุญธรรมบ่เด้งเลยบอกครับ
เจ๊หยังแม่เว้าซื่อ
คุณแม่ซื้อไว้จังไหน
เจ๊ตังจ้าเจ๊ตัง
น่ะแม่ล่ะ โอ้
ได้ยินเสียงแม่ก็จำได้เลยแต่มึงมาที่แรกกูน่ะ
ที่แม่กดแชร์ให้หนูอยู่บ่
กดแม่กดตลอด
FC FC ตัวจริงเป็นขั้นแท้ตัว
บ่
หวาย
นี้
จำได้บ่จำแม่ได้บ่นี่
จำได้ครับจำได้คุณพ่อก็จำได้
ตอนเขามาที่แรกที่ว่าอาจารย์บ่ได้ลงเราบ่สบายนะ
ค่ะ ค่ะ
เสียงเว้าจ้อยๆหวยเจ๊ตังตัวนี้ว่าซั่นดอก
ค่ะ
เพราะว่าคนเฮาถ้าบ่ได้ติดต่อกันมันจำกันบ่ได้ดอกแม่นบ่
จ้าแม่จ้าแมน
ไอ้พ้องมาบ่ไอ้พ้อง
บ่แม่
กลับแล้วครับ
บ่าวเฒ่าก็บ่มาติ
ค่ะ เอาเอานี่ละแม่
แต่ว่าเน้นคักคือเจตัง
ค่ะ
โอ้ยจะเอาแม่ไปลงหลายแม่อยากอายคน
โอ้ยเอาค่ะ
ไอ้พ่อมามาไอ้บุญธรรมก็อยู่นี่ดอก
จ้า หน่อยบ่คือบ่คือลูกไผลูก
อยู่ที่ความศรัทธาเราไม่มีการหลอกลวงอะไรทั้งสิ้นเลขเขากับบ่หูว่าออกตัวใดครับเขาต้องพูดอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือแนวทางเนาะค่ะ
ใช่บางคน อ่าถ้าบางคนที่เป็นทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิว่าหลอกลวงแล้วนี่หลอกลวงไหนผมบอกว่าแค่แนวทางไม่รู้ว่าออกตัวไหนครับ
ค่ะ
ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดเนาะ
อ่าชอบก็ซื้อ แม่นครับสมันครับ ไม่ได้บอกลวงถ้าหลอกลวงต้องบอกว่า มาเลยขายบ้านขายนาซื้อนะครับเขาขายหลอกลวงเขาไม่ได้ว่าครับ
ถึก ถึกแน่นอนสิ
ค่ะ
แม่นเขาว่า
เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
น่าจะล้านเปอร์เซ็นต์เขาก็อ่ามีผิดมีถูกเขาก็ย้ำอยู่ทุกคลิป
ค่ะ
คาดว่า
นะครับเด้อ คาดว่าเดาว่าอ่าทายว่านะครับ
น่าจะเนาะค่ะเนาะ นะคะ
ก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะไปซื้อใต้ดินได้ยังเขาบอกซื้อลอตเตอรี่ครับ
ค่ะ
ให้หยิบจับลอตเตอรี่
อืมใช่ครับเราเราพูดนี่แล้วจะถูกอะไรก็ลอตเตอรี่นะครับเด้ออาจารย์น็อตบอกนี่ถือกฎหมายนะครับเด้อ
แนวทางเนาะอาจารย์ เป็นแนวทางนะคะเนาะ
บางคนบอกนี่มันผิดกฎหมายนะอืมอย่าทำทายเห็นคือหลายถอนะครับมันกับพิษเหมือนบ้านเหมือนเมืองแหละผู้มาเม่นว่าผู้มาเม่น
ตั้งแต่เกิดมากับหูเลยนะคะ
ครับ ผู้มาเม่นด่าอาจารย์นะงวดก่อนออกหกสี่เข้าได้ไงปะนะอ่า
อ่า ยังมีมาเมนอีก
ไอ้ว่าหลักความหมายของเขาอ่ะแม้นกับว่าเขาลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าคันเขากับหูกันอยู่นะครับลางคนเป็นกับน้ำทาบางหูมาเม่นนะครับแต่แม่เจ้ายังสื่อเลยผู้เม่นนะ
เพิ่นนำมาละ
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ได้ว่างหูถิ่มเลยเพราะว่าเยอะมาก
ค่ะ
รับไม่ได้ เพราะว่ารับแล้วบางคนพูดดีบางคนด่า
อาจารย์
อืมค่ะ
อืม มันบอกไปทั่ว
บอกทางนี้เลยอาจารย์บอกทางเบิงเลยค่ะ
หลายแบบครับเดี๋ยวนี้ยกหูถิ่มนะครับเรื่อง
หลายรูปแบบ
ลำบากอยู่
เพราะว่า
ใช่ครับตีสามกับโทษนะ
อาจารย์ก็ทำงานหนัก แน่
โอ้แล้วมา คือถ้าเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นเขาเขาจะขอโทษ
ถ้าเราปกติจะรู้เวลา
แมนเขาก็ต้องหูเวลาให้ตีสามอาจารย์ก็เลยลุกขึ้นมารับอย่างเงี้ยมันก็เลยบ่ได้นอนบัดครับเรื่องเหตุงาน แต่จริงๆตีสามไม่น่าโทรนะครับตีห้าก็อย่าเพิ่งโทรเด้ออาจารย์ก็ได้ตื่นเด้อเนี่ย ไปกดไล่เบิ่งตีสองตีสามตีห้าผมว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้โทษอาจารย์
ถ้าเป็นลูกศิษย์ผมว่าก็น่าจะหูหูหูจักมีมารยาทครับ
มีมารยาท มารยาทนิดนึง
ใช่ถ้าจะโทรเนี่ยหกโมงแรงนี่โทรมาขันจีมากับโทรตอนหกโมงแรงว่าแม่นว่าตีสองโทรมาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยครับไม่เป็นยามมีการแม่นผมโทรหาเจตังเจตังก็ได้แม่ผมได้หนึ่งเออ
ขอเบอร์โทรแน่เจตังบ่มีเด้อพี่น้องเบอร์โทรนั่นเบอร์แอดมินเด้อ
บ่ต้องให้เด้ออาจารย์ก็ว่าให้ให้เด้อ
ขนาดขนาดไม่ได้แจกนี่เนี่ย
เออ หาเห็นเราได้เห็นนะ
แมนอยู่ใน
ว่า
เออ
ในเพจอาจารย์แต่ว่าของแอดมิน
อ่ามันขึ้น
อันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่เขาแต่ว่าส่วนเราเราไม่มีให้
ไม่มี
ครับ
นะคะ
ก
เราบ่มีอีห็ลี
อยากถามอาจารย์แล้วค่ะ เห็นว่ามีตัวเลขอยู่ที่ต้นไม้แม่นบอกค่ะ
ครับแมนครับนี่ตัวเลขเขียนไว้ตั้งแต่สร้างครับ
ตั้ง
เมื่อเมื่อคืนถ้าเข้าอยู่หน้าเพจผมได้ลงภาพที่ผมสร้างขึ้นแล้ว
ค่ะ
อ่าใครอยากเห็นภาพไหมจังให้แอดมินเอาไปไล่เบิ่งเบิ่งก็คือว่าภาพการก่อสร้างตั้งแต่
เห็นอยู่ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ถมดินแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพคลิปที่ผมเบ้าเมื่อปีห้าแปดลงให้ในคลิปนั้นจะเห็นเลยผมสีเบ้าแบบ อาจารย์จะสร้างคำชะโนดกาฬสินธุ์ด้วยเงินหลายสิบล้านบาท คลิปนั้นเป็นคลิปตั้งแต่ปีหกศูนย์หรือปีห้าแปดนะ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
อ่าใช่ครับคลิปนั้นผมอ่านไปแล้วตอนนั้น
ค่ะ
แต่ยังเป็นทงหน้าบอกไปทั่วไปที่อยู่เพราะว่าผมมีเงินอาจารย์จะสร้างปู่ใหญ่ไปเบิ่งเอาคลิปนั้นเขาจะขนลุกเองครับ
นะแบตเบิด
ค่ะ
แบตเบิดพี่น้องอย่าว่าเด้อผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่
เมื่อคืน เมื่อคืนลงภาพนั่นก็เบิ่งลงเบิ่งเพื่อเตือนเจะฟ้าของว่าเฮ้ยเขาสำเร็จแล้วนู่นนี่ครับเขาเห็นได้ตามคำทำนายครับ ภาพนั้นก็ไม่มีอะไรเลยเป็นพื้นที่โล่งๆ
แต่แปลกตรงที่ว่าตัวเลขเห็นเห็นหลาย ๆ คนไปส่องดูเป็น
ครับมีกบใหม่มีสองมีสองต้นนะที่เขียนไว้ครับ
เป็นต้นแรกเลยแมันบ่ค่ะอาจารย์
แน่นครับเป็นต้นแรกจะใส่คู่กันครับเขาเรียกว่าปาล์มค็อกเทลครับ
แต่มันมีความพิเศษตรงที่ว่าบังเอิญตัวเลขที่อยู่ต้นไม้
มาตรงวันนี้
มาตรงว่านี้หมดทุกตัวเลย
ใช่ใช่ครับกะเขียนไว้ผมนั่นแหละเป็นคนเขียน แต่ว่าก็เขียนแตะพูดล่ะ
ตั้งแต่เริ่ม
แต่ว่าแม่นมันมาตรงมานี่
กูก็มากพอดี
แม่นครับปูกระลอกกลับมาบวก
เมื่อวานนี้ปาฏิหาริย์เนาะผู้ใดได้เบิ่งคลิปได้เบิ่งไลฟ์สดที่แอดลงไปแอดลงไปแล้ว
ครับ กระลอกแสดงความยินดีนะครับก็
เห็นปะ
งงอยู่เขาว่าเสียงหยังเสียงหยังงอนกนกนกผู้ใดว่านกก็
ไม่ใช่เนาะค่ะ
นะครับ ผู้ใดว่านก อันนี้เป็น
มา
เป็นภาพ
อ๋อ อันนี้คือตั้งแต่เริ่มแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ นี่ไม่มีอะไรนะเห็นไหมนี่บ่อน้ำปูตอนนั้นยังเป็นสีเขียวสีแดงอยู่เลย
โอ้ก็เรียนแต่
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม